กูกุมกุมกู บอลลุ่มกูเบา
ตัวเปลี่ยนออกคนนี่ก็ จนใหม่จนดำหมดน่ะ ที่เปลี่ยนออก มันหมดแล้วน่ะ มันจะแตกอย่างนั้นหมดเลยน่ะ เฉพาะมันบ่ไป เป็นคาดมันหมดเลย เปลี่ยนออกทิ่มนั่นนี่ก็ มันทางในมันเป็นผักเลย กราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกช่องBaoThambanna-คือเก่าทุกคนเลยสบายดียามสวยทุกคน หากออกมาแต่ในเมือง ไปเอาเงินทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ซ่อมรถ แปลงรถทุกคนเลยเพราะรถเพเลย จะได้ก็ฝากเขาบอกเขาไปผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ทุกคนเลยมาแปลงรถดอก <laughs> เครื่องเขาประมาณนี้ทุกคนเลย นี่ ซื้อมาเนี่ย พอดีเบิดพร้อมเงินกะ เกลี้ยง นี่ เครื่องซื้อมาหลายแนว ไม่ใช่ว่าแปลงเองเลยจะคิดได้บ่ได้พวกเลนนี่นะ หลายอย่างอยู่ ถึงเงินเพิ่นฝากให้พอดีเบิดพร้อมทุกคนเลย ว่าจะเปลี่ยน ลูก ลูกสูบ เสื้อสูบมัน คาดมันทนเลย น้ำมันเครื่องแน่ กับมันโซน้อยทนเลย โซน้อยในถุงเจ้าโซน้อยเฮ้ย โซน้อยอีก เอาแต่ก็ฝากขอบอกขอบใจอีกทีนึงเนาะ ทาง อายเพิ่นอยู่ทางประเทศฝากมาให้ทนเลย จะได้ขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เพิ่นร่ำรวยไปหนาทนเลย นี่ ตัวซื้อมาเปลี่ยน แต่กี่ถือบ่ถือเลยนี่กะ ของไม่ทนเลย ไป ทำการสำเร็จกับบันนี้มั่งก่อน ไม่แต่ขี้มั่งมั่งเอาตัวนี้แล้วออกก่อน มั่งฝาเนี่ยออกก่อน ฝาเนี่ยกะ ก็จะเปลี่ยนตัวนี้ ได้แก้เบิดแล้วทุกคน ที่แรกบ่แรกบ่แลแรงมันนี่นะกับตัวนี้ หั่นออกเบิดเลยนี่กระบอกกระบิวมัน ผ่าเบิดเป่งน้ำมันของน้ำมันเครื่องออก ปฏิบัติการเลยบาทนี่ แน่นเถอะวะ เฮ็ดแน่นทุกคน อ่าตัว แน่นเถอะวะ เอาตัวนี้นะ มันแน่นก็ดอก อันตัวบ่แน่นนี่
เอออยากอะไร ไม่ โดย เดี๋ยวหนู หนูหนู หนู
อ่า เนี่ยออกก้นนี่ผม
ตึบ ตึบ ตึบตึบ
มันบ่ออกได้ปะเนาะ
โบ บ่ได้
บ่ได้เนาะ
กูกุมกุมกู บอลุมได้กูเบา ลืม มันอันจะ ไล่ได้อยู่ในใด นั่น กูรู้นะตอนนี้นะ เฮาก็เป็นไข้ ก็พยายามเป็นไข้เนาะ นะ กูก็ได้ เออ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 
นี่หั่นเอาสเตอร์ทางโซน้อยออกคนนี่ก็ มั่วเลยทุกคนเลย ไผฮู้จักลืมคอมเมนต์มาบอกกันเด้อ อันนี้บ่เป็นนี่ก็ได้ลองมั่วนี่เป็นละ เนี่ยสายมั่วอยู่แล้ว <laughs> จักถือบ่ถือ งอเข้ามาแล้วติดบ่ได้นี่ นี่ น่าจะจังซี่เบิ่งทรงนี่ ก็ถอดออกมาบัดนี้ ขายังอีกบัดนี้ ตอนนี้ก็มั่งถือว่าสมควรแล้วทุกคนหลายเติบแล้ว มั่งออกแล้วจะฮู้ว่าเจียวเขาได้มันยังบ่จักเลยนี่ไหน <laughs> แกะออกซะก่อน ถือ บ่ถือวิธีนี่ก็ได้ มั่งก่อนนะ แนวใดแนวยานี่ บ่ได้ก็ถือว่าเสียเปล่าทุกคนนะ แต่ก็มันต้องได้ด้วยแหละถ้าได้มากนะ ไอ้ที่เปลี่ยนเอาตัวนี้เข้าก่อนทุกคนเลย นี่เพียงก็คาดบัดนี้ จ้าตัว สุดฟิต อือหือ อือหือ มั่ว อันนี้ต้องมั่ว เกี่ยวบ่นี่ เกี่ยว หันน็อตออกหมดเลยในบ้านนี่ ได้ต่อบ้านนี่ ทั้งน็อตก็หันหมดเลยได้ ตอนนี้ก็ม้างเรียบร้อยทุกคนเลย ล้างแล้วมันม้างแล้วใส่บ่ถูกซ้ำ ว่าซื้อเครื่องมาบ่ถูกว่า สร้างเขาจัดเครื่องให้บ่ถูก บอกว่าใส่รถประเภทนี้ประเภทนี้ว่า เอาตัวใหญ่มาใส่ไปมันบ่ถูก ไปใส่ผันมัน ลูกสูบมันบ่เพียงบ่เพียงหนามันทุกคนเลย แล้วมันบ่ถือกัน ก็เลยว่าจะเอา ว่าจะไปเปลี่ยนใหม่นี่ก็ ตัวคาดนี่ก็บ่ถือคาดนี่ก็ คาดตัวนี้เป็นอันนี้คาดนี่ อันนี้ก็บ่จักบ่แม่นสร้างนะไม่ถามเขาว่าได้บ่ได้บ่ใส่ได้บ่เขาว่าใส่ได้ปะมาใส่บ่ถือจ้อย ไปเปลี่ยนใหม่เบิด หมางเบิดเรียบร้อยแล้วแต่ไปเปลี่ยนมือแต่เช้าเปลี่ยนเข้ามาประกอบใหม่อีก ที่เป็นจังได ลุ้นกันมื้ออื่นคนเลย ฮะตอนนี้ก็เอาตัวใหม่มาใส่แล้ว หลังจากที่วานนี่เอามาบ่ถึกตัวนี้ถึกแล้วบัดนี้ ผู้ดีแล้วตัวนี้นะแต่เขาสิประกอบถึกบ่เท่านั้นบัดนี้นะ ใส่เป็นถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิแล้วแล้ว ตัวเปลี่ยนออกคนนี้ก็ จนใหม่จนดำหมดน่ะ อันโตน เคยเมียงนี่ตัวนี้ติดเลยตัวนี้นะ ตัวรุมนี่ เอิ้นอย่างเคยไม่แวน แวนแวนน้ำมันเครื่องหมดตัวนี้ติดเลย แผ่นคาร์ด ที่เปลี่ยนออก มันหมดแล้วน่ะ มันจะแตกอย่างนั้นหมดเลยน่ะ สะพอนบ่ไป แผ่นคาร์ดมันหมดเลย เปลี่ยนออก แต่จะใส่ถือบ่ถือก็มั่ว ลองเบิ่งว่าสิติดบ่ ตัวนี้แม่นนี่ก็ เปลี่ยนออกทิ่มนั่นนี่ก็ มันทางในมันเป็นพักเลย รูปมันเป็นพักแล้วมันบ่บ่บ่มื่นนะ ก็เลยได้เอาออกใหม่เลย เอาเดี๋ยวจะลองลองประกอบเบิ่งใส่น้ำมันเบิ่งติดแล้วเบิ่งว่ามันสิติดบ่ คันบ่ติดก็จูงไปหาสร้าง <laughs> เขามันติดก็ถือว่าโอเคเท่านั้น ประกอบเขาแล้วติดบ่ได้ทุกคนเลย ตั้งอันนี้บ่ถูกวาล์วมันนี่ ไม่ว่าทวีตเนี่ยตั้งผู้ดีเพียงแล้วเอาใส่แล้ว พอลงเอา <laughs> ลดลงแล้วลงมันแบบ ผิด มันผิดเวลาประกอบเขาปุ๊บเวลาติดเป็นโตนอย่างก็วาล์วมันขึ้นมาตัน ขึ้นมาตันนั้นลูกสูบดันเขาบ่ได้คา ตั้งผิด ก็เลยมื้ออื่นจะมาต่อใหม่เท่านี้ บ่แล้วมื้อนี้ มื้ออื่นพุ่นแหละ เอามา ลุยต่อ ยังบ่ยอมแพ้ถึงกระแจบ่ครบแน่หันก็หันยาก บ่มีกระแจ กระแจก็มัน ใส่กระแจเลื่อน เส้นบุ้มหมดเลย อ่ะมือพ่อๆนี่คือไง ฮะตอนนี้ก็ได้มาฮอดนาแล้วทุกคนเลย หลังจากที่แปลงรถเมื่อวานนี่ก็ยังบ่แล้ว มื้อนี้ไปจิมาต่ออีกจะปั่นปั่นมันแล้วก่อนกำลังสิปั่นมันเดี๋ยวนี้นะ ปั่นมันอยู่เดี๋ยวนี้ก็ สลางางจักติดได้มาติดนี่เนี่ยยันบ่ไปเลย แต่ว่ามันมามันดันได้หยังเขาตั้งในบ่ถูกบ่ กำลังปั่นมันอยู่ มันก้น ประมาณสองมื้อนะทุกคนนะ อินป้อนกันซอยเพื่ออินป้อนนาน <laughs> ส่วนBaoThambannaเองที่เอาในกระถางนี่ไปย้ายๆไว้นะ ย้ายปลาไว้เขาสะ ปั่นแล้วแล้วสิได้ประมาณนี้ละปั่นแล้วแล้วก็ โอ้หลายเติบได้นี่ สุมใบใหญ่แล้วก็มี อ่ะพักผ่อนเขากินน้ำก่อนทุกคนเลย ค่อยว่ากันใหม่ หาอยู่ในกินก่อนถ้าได้มีแนวกินเท่าไหร่ อ้าวบาดนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย ใส่แล้วไว้เลยอ่านว่าจะถึกแล้วบาดนี้ เอาสิมาลองติดเบิ่งก่อนบาดนี้ ว่ามันสิติดบ่ เติมแม่ ติดทุกคนเด้อ เจ็บ เจ็บ โอ้ลอยลอย นะ ไป เออ ไปบ่ เออ ใช่ เห็นป่ะ ก็ถือว่าโอเคทุกคนเลยมีแต่ที่ได้ประกอบ ประกอบเครื่องเขาพอแล้วเถอะ ทางแม่น้ำหวานให้ยังกินมื้อนี้
ตำบักหุ่ง สบายดี
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเลยล่ะ
ตำบักหุ่งนี่แหละสูตรเก่าสูตรเดิม
อืม ตำบักหุ่งผู้ดีเหลืองหน่อยหนึงตัวนี้นะ
ที่ฐานจะลงหนองหนาว
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอันนี้
เลือกได้มาหุงจะไปกล้าเอาแนวมา
ดังนะ
เลือกในมะฮุง
แล้วเอาตัวแม่ตัวผู้เลยบ่เอา
แล้วมาเลย
ตัวผู้แล้วเม็ดดำนี่บ่
ตัวผู้น่ะเม็ดขาวเม็ดเหลืองนะ
แม่
ตัวผู้บ่เม็ดเหลืองหั่นนะเออ
ผู้ดังนะ
อืมงามแล้วงาม
ก้าว
ตัวดำๆเม็ดตัวแม่ เอาเสื้อฝุ่นหลายแล้ว
ตำเผ็ดแห้งบ่
บ่มีเผ็ดสุกยังบ่เป็นเผ็ดหักกระปุ คุณแหละเดือนสามตัวเดือนสี่มันสิได้กินเผ็ดดิบ หนาว
บ่ใช่หลายติ
บ่
ยังบ่เผ็ดปานใดแล้ว
หลายแล้วเผ็ดแล้วกินบ่แซ่บ
ปลาแดกปรุงเต็มมื้อนี่
เออไปได้ปรุงแล้วมันนี่ได้
นี่ ใส่ปลาแดก
อืม
ก่อนปลาแดกบ่ได้ปรุง แซ่บเลย
บ่ได้ซื้อมาแต่เหิงแล้ว
ใส่ปลาแดกปรุงแล้วแซ่บแน่ แล้วใส่มะกอกนำ
เอาไปเฮ็ดมานะ
มะกอก
กูไปบีบกินจะพูดลูกไปไหม
ใส่สองสามหมากมะกอกผสมนะ
เธอสองมากเอาพอแล้วมันหนาวน้ำแดง
มะนาวบ่มะนาวน้ำใส่สองหมากพอ
ไปบ่
อืม
มาแมวหัน
ใส่มะนาวพร้อม
มาพี่วันนี้
แมวปะนี้
นะ
สองปีพอ
อันหนูมาเลี้ยงพอดีแมวกินเบิดเนาะ
โอ้แมวลายมันเป็นแมวเฮาซ้ำที่บ้าน
มีแมวหลายกันเนี่ยไม่ใช่หนูมาเลี้ยงหั่นดอก หนูพันธุ์น่ะ มันแมวหลายนะอันนี้ก็แมวแมวอยู่นี่ขนาด
เพิ่นอีแมวยาคู่อีแมววัด
หลายแมว
กลางเว้นกันแล้วยังยากอยู่
แมววัดนั่นเก็บตัวบักง่าย
แมวลายแดงๆนะให้เจ๊
แล้วงามได้หนูนะ
ขึ้นเลย
สีดอนสีอย่างก็มี
ไปกับป้าวี่ไปป้าวี่เอง
ป้า
ครับบอก
ป้า
อืมเป็นไรก็แซ่บคือเก่า
กินจ้ามบ่
ยาละทายนะ
เออ
ไปไหม
ไปเลย
นี่เพื่อความอะไรนี่
ได้อะ
วัว
เจ๊เจ๊เช้าเลย นี่นะป้าอยู่เช้านี่แสนสี่
กูจะเลงนั่นที่โปะนะ
เลยว่าในบุจิโกะเนี่ย
ก็มาเลี้ยงปี
เลงเลง
จะได้ไปได้ซื้อมาเล่นเมื่อเช้านี้เนาะ
มันบ่มี
ผงสิบพันมันก็หลายนะ
โอ้นะ
คิดว่าสิไปได้ตำมะฮุ่ง
ก็เอาก็เอาชิ้นต้นละ
ได้เค็มหมูน้ำเนาะแต่ละแซ่บ
นี่แหละทอดแคบหมูใส่ตำยังกับน้ำกรอบกรอบ
ผักกะหล่ำน้ำแด้
นี่นี่นี่ ก่อนมา
ไอ้ฮันนี่บ่กินกับพี่โก้หั่นแหละ
กินข้าวกับจิโกะอินปอนกะโอ้แต่แซ่บไปปอน
พวกขี้ไก่
ปิ้งจิโกะกินกับข้าวอินปอนนี่โอ้
อ่ะมาเลยอ่ะ
แซ่บบ่ปอน
มีแต่เมนูเดียวบ่มื้อนี้นะ
อืม ปิ้งจิโกะอินปอนนะ <laughs> ตำบักหุ่งเมนูเก่าบ่นี่ เมนูเดิม
บ่มีแนวจ้าล่ะ
อาหารประจ
หากิน
ำเบิดมาใส่ดิ
เมื่อละไม่มี
นะ
มามามา
อ้าว
นี่กูกินมานี่
เอามาทุกคนกินข้าวนำกันแซ่บๆตำบักหุ่งคือเก่าแซ่บก็ได้ <laughs> เดี๋ยวว่าจีจีกระป๋อม จิโกะตัวดอก จีจิโกะปิ้งจิโกะก็มี บ่ได้พอบ่กินจิโกะได้ แซ่บบ่
<laughs>
จิโกะแซ่บปานนั้นบ่อืม
มือเบาหรือแซ่บนะวะ เน่าครับ กระถิน กระถินหน้าจองห้ามหมดป่าแล้วบ่
อ่ะอันนี้นี่ อืม
เว้นมือหน้าจับข้างหน้ามาเอากายเลย เอาแม่มัน
แซ่บพอก่อน มันบ่
ข้างหน้ามันว่าผักสะอม
มันบ่แซ่บบ่อยู่
แซ่บทั้งมันบ่
สมมันหวาน
บ่เป็นเพราะ มันจังหลงและ
เนี่ย
แซ่บ
ยังมาลูกนี่บ่ไปทางน้ำจ้างกัน มันไปอีบ่
เอา
คุ้มเลย
ไม่เรามากเลย
ให้เมียยังมาเสียหายอยู่บ่
อืมลูกน้ำปลากระจ้าน้ำที่พูดกู
ว่าเขาจี้เด่นอันนี้เขา
ปอดพ่อแล้วบัดนี้
เป็นแมวเนาะ
อย่าแก้ไอเล่นนะ
ร้านมันกินยังไม่ได้เมื่อไหร่
มักสั้นสาวมันจริง มันเป็นไงนะเนาะ
อืม พอดีน้อยนะว่าชูขออีฝุ่นที่บ้านตามมือ ก็คือตามมือหุ้งเลยค่ะ
จะเล่าแห
ว่ามาบ่
่
มา
ไก่
นั่งนะ
พี่วงมากินบ่
มักกันนะตรงก่อน
สตุดินน้ำมันแซ่บเนาะ
อืม พอดินมาเล่นมาเล่นลืมซื้อเช้า ตลาดเช้าเขาไม่ได้เอา
ไปชิมชิมมึงก่อน ชิมมึงดู
อืมอืมอย่าไปกินกี่โก
ชิมชิมเบิ้ง
อืม
แซ่บได้ไหมอ่ะ
เห็ดได้
บ้านะ
กูคนโง่โง่วิ่งหอมครับ
กี่โกคนหัว
หนูก็เหมือนได้ไหม
แม่ป้า
หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มกะหานอนพักผ่อนก่อนคนในบัดนี้นะ ตากมันแล้วแหละ บางทีมื้ออื่นจะได้ขึ้นป่าแล้วคนมื้ออื่นแต่ก็ โทรถามบางทีมงานก่อนว่ารถกระแปลงแล้วแหละเสียอย่างเดียว น็อตเหลือทุกคน <laughs> จักมาแต่ทางใดแหวนนี่แหวนตัวหนึงดอกสงสัยอยู่ในจักรนั่นแหละบ่ได้ใช้ซ้ำยาเถอะ ออกไปเลย กับเวลาเหยียบเลขเขาจะปลดเลขกันยากยากสงสัยเลี้ยงแฟนขาดบ่ถือบ่จักส่งนี่ เหยียบไปหนาง่ายอยู่ปลดปลดเลขยากแม่จังหน่อย อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้กาที่จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจเพื่อนทุกคนทุกคนรับชมคลิปแต่ต้นจนจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมถ้าคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี